นี่จะเป็นคำแนะนำจากไพ่พระแม่กาลีค่ะ กับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินการงานนะคะ พระแม่ท่านอยากจะเตือนคุณ หรืออยากจะให้แนวคิดอย่างไรค่ะ นะคะสำหรับปัญหาที่คุณเจออยู่นี้กำลังจะมีทางออกหรือไม่ ความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่นี้อยากให้มันดีขึ้นจังเลย พระแม่อยากแนะนำอะไรกับคุณนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนที่อาจจะกำลังตันนะคะ คิดอะไรไม่ออก และไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอย่างไรค่ะ เรามาอัญเชิญบารมีไพ่พระแม่กาลีกันนะคะ โอมเจมาตากี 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 บุคคลใดที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้า บุคคลใดก็ตามที่มีบุญสัมพันธ์กับพระแม่กาลี พระแม่ลักษมีเทวี และพระแม่ทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่กองนี้ ขอให้เขาเหล่านั้นจงมีบุญสัมพันธ์ให้คลิปนี้ไปปรากฏที่หน้าฟีดของเขา ขอพระแม่ได้โปรดประทานแนวทางความรอด และแนวทางอันเป็นแสงสว่างให้กับบุตรหลานของพระองค์ด้วยเทอญ สาธุค่ะ มาดูกันนะคะ พระแม่อยากบอกกับคุณว่านะคะ กุณตรันติกาค่ะ ขอให้คุณจงตื่นรู้จากภายในค่ะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ขอให้คุณย้อนลองย้อนมองส่องตนลงไป เราได้ทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปไหม ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความสำเร็จที่คุณต้องการคุณได้ทำกับมันเต็มที่แล้วหรือยังนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเราใส่ใจเราขยัน เราตั้งใจมากเพียงพอหรือไม่นะคะ เขาบอกว่าขอให้คุณจงเชื่อมั่นและเชื่อในเซนส์หรือสัญชาตญาณของตัวเองค่ะเป็นช่วงที่คุณจะต้องทบทวนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น จงฟังเสียงหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ภัทรการีนะคะ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ตัวตนของคุณจะต้องปรับปรุงแก้ไขค่ะ บางท่านเนี่ยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ในช่วงที่ผ่านมาเราเอาแต่ใจมากเกินไปไหม เป็นเราที่หาเรื่องชวนทะเลาะ หรือเป็นเราที่คิดมากเกินไปหรือเปล่านะ หรือเรื่องราวจริงๆแล้วทั้งหมดนี้ใช่ค่ะ เขาอาจจะผิด แต่ว่ามันเกิดจากการที่เราบกพร่องอะไรด้วยหรือไม่นะ ถ้าคุณรู้แล้วคุณแก้ไขได้ไหม คุณปรับปรุงได้ไหมนะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากให้สิ่งต่างๆที่คุณเจออยู่ดีขึ้นในเรื่องของความรัก คุณเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน ต้องเข้าใจเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกนะคะ ว่าพระแม่จะส่งใครบางคนมาช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะเพศหญิงหรือเพศแม่ค่ะ ตัวตนของคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ค้ำชูในเร็วๆนี้นะคะ พระแม่อยากเตือนสิ่งใดอีกกับคุณลูกดวงนะคะ มาดูกันนะ ว้าว กฤษณุนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา จะต้องระวังเกี่ยวกับการใช้คำพูด ขอให้คุณคิดก่อนพูดอยู่เสมอค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะการเงินมีปัญหา บางท่านโดนโกงนะคะ บางท่านเนี่ยทะเลาะนะคะกับหุ้นส่วนกับคนรักกับคนคุยของคุณนะคะ มันเป็นเพราะว่าเราอาจจะพูดจารุนแรงเกินไป เราหัวร้อนมากเกินไป เราฟาดฟันมากเกินไปค่ะ คุณลูกดวง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากให้สถานการณ์นี้ดีขึ้น เราสำรวมคำพูดมากขึ้นได้หรือไม่นะคะ เราสามารถที่จะอดทนควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไหมนะในช่วงนี้ตัวตนของคุณอาจจะอารมณ์ไม่ดีนะคะ เนื่องจากคุณอาจจะเจอสภาวะอะไรบางอย่างที่มันอึดอัดติดขัดนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ดังนั้นสำหรับสิ่งที่ไพ่จะเตือนคุณก็คือนะคะ ขอให้คุณเนี่ยนะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ค่ะ และระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดด้วยนะคะ อยากให้เขาทำดีกับคุณพูดดีกับคุณ คุณเองก็ควรที่จะต้องพูดดีเช่นกันนะคะ และมีเรื่องอะไรอีกเอ่ยนะคะ ว้าว มาแล้วนะคะ โอเคนะคะ Karma of Kali นะคะ Joy นะ จงมองหาความสุข อย่าไปเครียดเกินไปค่ะ สำหรับเรื่องราวต่างๆที่คุณเจออยู่นี้นะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณจงมองหาโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเรื่องราวที่คุณเจออยู่เนี้ย ปัญหาที่คุณเจออยู่อ่ะ มันจะคลี่คลายนะ ถ้าโกรธกับใครบางคนอยู่เดี๋ยวมันจะดีกันนะคะ หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคในตอนนี้ มันจะคลี่คลายค่ะ มันจะได้รับพลังงานดีๆ energy ดีๆนะคะ ขอคุณจงมองหาความสุขดีๆ อย่าเครียดกับมันจนเกินไป สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา อุปสรรคอะไรบางอย่างกำลังจะคลี่คลายนะคะ สิ่งที่คุณลูกดวงตั้งใจจะลงทุนหรือทุ่มเททำอะไรบางอย่างกับมันน่ะ มันจะคุ้มค่านะ มันจะคุ้มค่าเหนื่อย แต่ขอให้คุณอดทนรอหน่อยนะคะ ชีวิตก็เช่นกันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่มันเข้ามาค่ะ เข้ามาแล้วก็ออกไป ขอให้คุณอย่าไปเครียดกับมันจนเกินไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆจะค่อยๆลงตัวกับมันนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความสัมพันธ์ คุณลูกดวงอย่าไปตึงกับมันมากนะคะ enjoy life ค่ะ และใบสุดท้ายคุณต้องปล่อยวางนะคะ อะไรบางอย่างที่เป็นอุปสรรคของคุณอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องราวที่มันวุ่นวายเนี่ยมันกำลังจะสิ้นสุดหรือจบลงแล้วนั่นเองนะคะนะอีกไม่นานนี้คุณจะได้เจอเกี่ยวกับเรื่องราวของการสิ้นสุดของปัญหาค่ะมันเป็นการสิ้นสุดที่เรารู้สึกเราปล่อยวางเราปล่อยวางมันนะคะใครก็ตามถ้ามันทำให้คุณคิดมากประสาทต้องวิ่งตามตลอดเวลาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยคุณอาจจะต้องปล่อยวางมันออกไปถ้าเขาเป็นของคุณสิ่งนั้นเป็นของคุณเขาจะวนกลับมาหาคุณเองถ้าสิ่งนั้นมันใช่และมันเป็นพลังงานของคุณดังนั้นอะไรก็ตามค่ะถ้าคุณพยายามอย่างมากเลยมันเหนื่อยมากๆแล้วจริงๆนะคะโอเคคุณจะต้องปล่อยวางมันลงค่ะแล้วปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณเจออยู่มันจะค่อยๆสิ้นสุดลงนั่นเองนะคะคุณต้องปล่อยให้ธรรมชาติมันนำพาไปค่ะสิ่งต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้คุณจงเลือกทางออกที่ดีที่สุดเสมอค่ะนี่คือ energy ที่ไพ่เล่านั่นเองนะคะแล้วก็ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณเจออยู่นั้นคุณสามารถจบมันเองได้นะคะอะไรบางอย่างที่เราอาจจะอวดเก่งมากเกินไปชวนเขาทะเลาะเนี่ยมันจบด้วยการที่เราขอโทษได้ไหมถ้าคุณลูกดวงทำได้ขอโทษได้แล้วทำให้เรากลับมารักกันทำค่ะ ใครบางคนที่เราเข้ามาดึงเข้ามาแล้วในชีวิตเปรียบเสมือนขยะนะคะเปรียบเสมือนกับมะเร็งก้อนหนึ่งนะคะยิ่งมียิ่งแย่นะคะไปต่อไม่ได้เขาอาจจะวนเวียนวุ่นวายมาคุยกับคุณแต่คุณสามารถปฏิเสธได้นี่คุณปฏิเสธเขาได้ไหมคุณทำให้มันจบด้วยตัวเองได้ไหมถ้าคุณทำได้ปล่อยวางให้มันจบลงค่ะไม่ต้องไปตามแล้วนะคะจงปล่อยวางเกี่ยวกับสิ่งต่างๆแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะอะไรก็ตามถ้ามันดีต่อคุณไปต่อแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่ดีและมันไม่ใช่ปล่อยวางสิ่งนั้นลงนะคะแล้วคุณจะเจอทางเลือกที่ดีเสมอค่ะนี่คือพลังงานที่ไพ่เล่านั่นเองนะคะและแม่หมอเชื่อว่านี่จะเป็นคำแนะนำจากไพ่พระแม่กาลีค่ะท่านกำลังเตือนให้คุณนะคะจงตั้งอยู่ในเส้นทางที่ดีเสมอนะคะขอให้คุณทบทวนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่คุณกำลังพบเจออยู่นี้เดี๋ยวท่านจะส่งตัวช่วยอะไรบางอย่างเข้ามานะคะหรือคุณสามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างของคุณได้นะคะในช่วงนี้ขอให้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคุณอาจจะหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายนะคะเราควบคุมอารมณ์ได้ไหมเราสงบปากสงบคำมากขึ้นได้ไหมปล่อยใจกับมันจอยๆได้หรือไม่นะคะมองหาความสุขกับกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในตอนนี้อย่าไปเครียดกับมันจนเกินไปและอย่าลืมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เป็นผู้เลือกในสิ่งที่ดีอยู่เสมอนะคะอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันแบกไว้มันถือไว้แล้วมันทำให้คุณไม่มีความสุขปล่อยวางสิ่งนั้นลงและสิ่งที่ดีกว่าจะปรากฏขึ้นตรงหน้าค่ะนี่คือพลังงานของคุณนะคะถ้าคุณรู้สึกว่า energy นี้พลังงานนี้มันเป็นของคุณก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยค่ะยังไงขอให้คุณลูกดวงได้เจอกับทางออกที่ดีสิ่งที่ดีนะคะ